สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีข่าวดีๆมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่านายกปลื้มอาหารไทยเมนูส้มตำกับพล่ากุ้งติดอันดับโลก เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายอนุชาบุรพชัยศรีซึ่งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อนุชาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้แสดงความยินดีกับผลการจัดอันดับอาหารไทยจาก Taste Atlas เว็บไซต์ที่รวบรวมสูตรอาหารและก็รีวิวจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลกในการจัดอันดับ Best Rate Salads in the World ซึ่งของเราเนี่ยมีติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ อยู่ สอง เมนูด้วยกันนะครับ เรียกว่าเป็นเมนูสลัดที่ดีที่สุดในโลก ผลการจัดอันดับเนี่ยเมนูของไทยเราหรือว่าอาหารของไทยเราติดอันดับ หก คือส้มตำแล้วก็อันดับ เก้า คือพลากุ้ง รางวัลดังกล่าวเนี่ยจัดอันดับโดยการใช้ผลคะแนนจากนักรีวิวทั่วโลกนะครับ ประกาศออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สำหรับเมนูส้มตำที่ได้รับอันดับ หก ในการจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยทางเว็บไซต์เขาให้คำนิยามว่าเป็นส่วนผสมของเมนูส้มตำเนี่ยประกอบไปด้วยมะละกอดิบที่ฝานเป็นเส้นบางๆ ถั่วลิสง ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ กุ้งแห้ง รวมไปถึงวัตถุดิบอื่นๆตามต้องการ แล้วก็ผสมด้วยซอสที่มีส่วนประกอบของกระเทียม พริก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว หรือน้ำมะขาม โดยเมนูนี้จะมีรสชาติเผ็ดหวานและก็เปรี้ยว พบได้มากในภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ เมนูส้มตำเนี่ยมีหลากหลายประเภทขึ้นอยู่กับส่วนผสม ถือได้ว่าเป็นเมนูสลัดที่เรียบง่ายได้รับความนิยม และเป็นเมนูในร้านอาหารไทยทั่วโลก โดยรับประทานเป็นอาหารจานหลักกินไปกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะรับประทานร่วมกับอาหารประเภทโปรตีนชนิดอื่นๆก็ได้ด้วยเช่นกัน สำหรับเมนูหรือว่าอาหารที่ชื่อว่าพล่ากุ้งเนี่ยนะครับ ได้รับการจัดอันดับอยู่อันดับที่เก้า ซึ่งทางเว็บไซต์ได้ให้คำนิยามบอกว่าเป็นยำกุ้งสด มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยว โดยมีส่วนประกอบนะครับ ประกอบไปด้วยกุ้ง ตะไคร้ หอมแดง ผักกาด ใบมะกรูด ผักชี และก็ใบสะระแหน่ ราดหน้าด้วยซอสที่ทำจากพริก และก็น้ำมะนาว ซึ่งเมนูนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายประเภทเช่นเดียวกัน สามารถเพิ่มวัตถุดิบก็ได้ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆได้ตามต้องการเลยนะครับ โดยเมนูนี้เนี่ยมีรสชาติจัดจ้าน และก็หอมเครื่องสมุนไพรไทยเรา นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ยินดีและก็ชื่นชมอาหารไทยที่ได้รับการจัดอันดับอย่างต่อเนื่องนะครับ แสดงถึงความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมอาหารที่หลากหลายและเป็นที่นิยม โดยอาหารไทยเราจะต้องผ่านการผสมผสานวัตถุดิบทั้งสมุนไพรเครื่องเทศที่มีเอกลักษณ์มีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย และก็มีคุณค่าทางโภชนาการ ตลอดจนรสชาติที่กลมกล่อมครบรสนะครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องในธุรกิจด้านอาหารนะครับที่ยังคงรักษาคุณค่าอัตลักษณ์ของอาหารไทยเอาไว้จนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเสมอมานะครับ